คือไอเดียดีๆเนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าเราจะเปลี่ยนไอเดียพวกนั้นเนี่ยให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ แล้วก็น่าเชื่อถือได้ยังไง เอาละครับ วันนี้เราจะมาไขเคล็ดลับเรื่องนี้กัน มันเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบท้าทายมากๆเลยนะสำหรับหลายคน คือเรามีไอเดียเจ๋งๆ อยู่ในหัวแล้วล่ะ แต่คำถามคือจะทำยังไงให้คนอื่นเขาเห็นภาพเดียวกับเรา แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังจะทำนี่แหละครับ ประเด็นสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ และคำตอบหรือจะเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยก็ได้ ที่จะเปลี่ยนทุกอย่างมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ การรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบนี่แหละ คือสิ่งที่มันจะแยกความเห็นออกจากข้อเท็จจริง ชัดๆ เลยทำให้ไอเดียของเราเนี่ยมันมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยนะ น่าเชื่อถือขึ้นแบบคนละเรื่องเลย โอเคครับ งั้นเรามาดูกันว่าแผนที่นำทางของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะ เราจะเริ่มกันที่ 1. หัวใจของโครงงาน 2. กำหนดเป้าหมายและข้อมูล 3. การเก็บรวบรวมข้อมูล 4. การวิเคราะห์ข้อมูล และสุดท้ายข้อ 5 สรุปผลอย่างมืออาชีพ ไปทีละสเต็ปเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย เอาละครับ ก่อนจะไปลงมือทำอะไรเนี่ย การวางรากฐานให้มันแข็งแรงๆก่อน เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะ เพราะตรงนี้แหละครับ คือจุดที่จะสร้างความน่าเชื่อถือทำให้โปรเจกต์ของเรามันไม่ใช่แค่ความฝันลอยๆ แต่เป็นอะไรที่มันมีหลักการแล้วก็พิสูจน์ได้จริง ๆ มาครับ มาเริ่มกางแผนที่กันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะ มันเหมือนกับการปักหมุดจุดหมายปลายทางบน GPS เลยครับ คือเราต้องรู้ให้แน่ๆก่อนเลยว่าเรากำลังจะไปที่ไหน แล้วเราต้องการจะค้นหาอะไรกันแน่ แค่ตอบคำถาม 3 ข้อนี้ให้เคลียร์เคลียร์ตั้งแต่แรกนะ มันจะเป็นเหมือนเข็มทิศชั้นดีเลย ที่จะคอยบอกทางเราทำให้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเป๊ะขึ้น มีประสิทธิภาพ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่หลงทางครับ เรื่องของข้อมูลเนี่ยหลักๆ มันมีอยู่ 2 แบบครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะ ข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยมันจะบอกเราว่า มีกี่คนที่ชอบไอศกรีมรสช็อกโกแลตเป็นตัวเลขเลย ส่วนข้อมูลเชิงคุณภาพ มันจะลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งครับ มันจะบอกเราว่าทำไมพวกเขาถึงชอบมันล่ะ เพราะมันขมเหรอ หรือเพราะมันหอม เห็นไหมครับ พอเราเข้าใจความต่างตรงนี้ปุ๊บ มันจะช่วยให้เราเลือกเครื่องมือมาใช้ได้ถูกประเภทเลย โอเค พอเรารู้เป้าหมายแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาเตรียมเครื่องมือกันละ ในขั้นตอนนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะเก็บวัตถุดิบ หรือก็คือข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยมาได้ยังไง ตรงนี้เรามีทางเลือกอยู่ 2 ทางหลักๆ ครับ ทางแรกเลยนะ คือลงมือเก็บข้อมูลใหม่เอี่ยมด้วยตัวเองเลย อันนี้เหมือนการปลูกผักสวนครัวเองเลยครับ สดใหม่แน่นอน กับทางที่ 2 คือการใช้ข้อมูลที่มีคนอื่นเขารวบรวมไว้ให้แล้ว อันนี้ก็เหมือนการไปเดินจ่ายตลาดครับ สะดวกดี ซึ่งแต่ละแบบมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะ สไลด์นี้เหมือนเปิดกล่องเครื่องมือให้ดูเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากได้ภาพรวมกว้างๆ จากคนเยอะๆ เนี่ย เราก็อาจจะใช้แบบสอบถาม แต่ถ้าเราอยากจะเข้าใจใครสักคนแบบลึกซึ้งจริง ๆ การสัมภาษณ์ตัวต่อตัวอาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นการเลือกเครื่องมือให้ถูกกับงานเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่ว่าเราจะเลือกเครื่องมือไหนนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือคุณภาพของมันครับ ลองนึกถึงไม้บรรทัดอันหนึ่งนะ ถ้ามันน่าเชื่อถือหรือ reliable เนี่ย คือไม่ว่าจะวัดกี่ครั้งมันต้องได้ความยาวเท่าเดิมเป๊ะๆ แล้วถ้ามันเที่ยงตรงหรือ valid มันก็ต้องวัดความยาวได้จริง ๆ ไม่ใช่วัดไปวัดมาไงกลายเป็นน้ำหนักไปได้ เห็นไหมครับ เครื่องมือเก็บข้อมูลของเราก็ต้องเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลย เอาละ ตอนนี้วัตถุดิบทุกอย่างอยู่ในมือเราแล้วนะครับ ถึงเวลาที่ผมว่าสนุกที่สุดแล้วล่ะ นั่นคือการสวมบทบาทเป็นนักสืบกันครับ เพื่อค้นหาว่าข้อมูลดิบๆ ที่เรามีเนี่ย มันกำลังซ่อนเรื่องราวอะไรไว้ข้างใน เรามาเริ่มจากข้อมูลที่เป็นตัวเลขกันก่อน เอาจริงๆนะ ตอนแรกที่เห็นเนี่ยมันอาจจะดูยุ่งเหยิงไปหมดเลยใช่ไหมครับ หน้าที่ของเราก็คือนำตัวเลขพวกนี้แหละ มาผ่านกระบวนการวิเคราะห์ เพื่อกลั่นมันออกมา ให้เป็นข้อสรุปที่มันชัดเจน แล้วก็เข้าใจง่าย ๆ ขั้นแรกเลยนะ คือสถิติเชิงพรรณนา อันเนี้ยมันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของข้อมูลได้แบบเร็วๆเลยครับ เหมือนเป็นการสรุปประวัติย่อๆครับ ว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มีลักษณะเด่นๆอะไรบ้าง ทีนี้สถิติอีกประเภทหนึ่งเนี่ยมันจะล้ำไปอีกขั้นครับ มันช่วยให้เราตอบคำถามที่มันซับซ้อนขึ้นได้ เช่นแบบกลุ่ม A กับกลุ่ม B เนี่ยมันต่างกันจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าปัจจัย X มันเกี่ยวข้องกับปัจจัย Y มากน้อยแค่ไหนกันนะ พูดง่ายๆเลยนะ คือมันช่วยให้เราคาดการณ์แล้วก็หาความสัมพันธ์ที่มันซ่อนอยู่ในข้อมูลได้นั่นเองครับ แต่เรื่องราวมันไม่ได้ซ่อนอยู่ในตัวเลขเสมอไปนะครับ บางทีเนี่ยข้อมูลที่ทรงพลังที่สุดเนี่ยมันมาจากคำพูด ความคิดเห็น หรือสิ่งที่เราสังเกตเห็นนี่แหละ ทีนี้เราจะมาดูกันครับ ว่าจะไปขุดทองที่มันซ่อนอยู่ในข้อมูลพวกนี้ได้ยังไง กระบวนการนี้ให้นึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับ มันเหมือนการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าที่รกมากๆของเราเลย ขั้นแรกคือการถอดความ ก็เหมือนการเอาเสื้อผ้าทั้งหมดออกมาจากตู้มากองรวมกัน จากนั้นก็การเข้ารหัสหรือ coding ก็คือการเริ่มจัดหมวดหมู่ครับ แยกเสื้อ แยกกางเกง แยกถุงเท้าออกจากกัน และสุดท้ายคือการวิเคราะห์แก่นเรื่อง ก็คือการมานั่งดูว่า เอ๊ะ เรามีเสื้อสีฟ้ากี่ตัวนะ หรือมีสไตล์ไหนที่เราใส่บ่อยที่สุด เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ และนี่แหละครับ สไลด์นี้โชว์ให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าข้อมูลแต่ละประเภทเนี่ย มันก็มีวิธีการนำเสนอที่ดีที่สุดต่างกันไปนะ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยสามารถเข้าใจผลการวิเคราะห์ของเราได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วครับ นี่คือจุดที่เราจะนำข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดที่เราไปขุดค้นพบมา มาเรียบเรียง ให้กลายเป็นคำตอบสุดท้ายที่มันทั้งชัดเจน แล้วก็ทรงพลัง นี่คือ 3 สเต็ปสุดท้ายที่จะร้อยเรียงทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ 1. เราต้องตีความผลลัพธ์ที่ได้ 2. เชื่อมโยงกับสิ่งที่มีคนเคยทำไว้ก่อนหน้า และ 3. ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องสรุปออกมาให้ได้ว่า แล้วยังไงต่อ โปรเจกต์ของเราให้คำตอบอะไร แล้วเราควรจะทำอะไรเป็นลำดับถัดไป และนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายของการเดินทางทั้งหมดครับ การทำตามขั้นตอนทั้งหมดนี้ มันจะเปลี่ยนโปรเจกต์ของเราจากสิ่งที่ตั้งอยู่บนความรู้สึกหรือผมว่า ให้กลายเป็นสิ่งที่ยืนอยู่บนหลักฐานเชิงประจักษ์ที่หนักแน่น และนี่แหละครับ คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง
ตอนนี้เราได้เห็นเครื่องมือทั้งหมดกันไปแล้วนะครับคำถามสุดท้ายจึงต้องย้อนกลับไปที่ไอเดียเริ่มต้น แล้วข้อมูลที่มีอยู่ล่ะครับ มันกำลังรอที่จะบอกเล่าเรื่องราวอะไรอยู่